สวัสดีครับผม พบกับเพจ Excel and PowerPoint by ช่างยุทธนะครับ วันนี้มาแนะนำสูตร 2 สูตรครับ เป็น Countif ธรรมดากับ Countif เติม S ครับ แตกต่างกันยังไง Countif ธรรมดาก็คือจะเป็นการนับแบบ หนึ่งเงื่อนไขนะครับ ก็คือจะนับแค่คอลัมน์ B ครับ จังหวัดโคราชหนองคายอุดรแค่หนึ่งเงื่อนไข แต่ Countif เติม S ก็คือจะเป็นการนับ 2 เงื่อนไขนะครับ ก็คือจะเอาอำเภอเข้ามาด้วย ก็คือจะเป็นนับแบบว่าถ้าเป็นโคราชแล้วเป็นอำเภอคอนบุรีเนี่ย ที่มีอยู่ในเซลล์เดียวกันเนี่ยมีอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างของตัว Countif ธรรมดาก่อนนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือสูตรก็คือเท่ากับ COUNT Countif แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็เลือก range นะครับ เลือก range ก็คือ ของคอลัมน์ database นะครับ แล้วก็ใส่คอมมาแล้วก็มาใส่ที่ data ที่เราต้องการอ่าน ก็ โคราชจะมีอยู่ทั้งหมด 13 นะครับ ส่วนเราอยากรู้จังหวัดอื่นเราก็แค่ทำการลากลงมา ก็ 13 ก็จะนับเงื่อนไขของตัวกรุงเทพปราจีน ครับ อันนี้ก็จะจบสูตรของตัว Countif นะครับ อันนี้ต่อไปก็จะเป็นสูตร Countif เติม s นะครับ ก็คือจะเป็นมากกว่า 1 เงื่อนไขขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นแบบ พวกอำเภอคอนบุรีแล้วมีตำบลหรือว่ามีหมู่บ้านแตกแยกออกมาอีก เราก็จะใส่ให้มันนับได้นะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลองสูตรเป็น Countif เติม s Countif เติม s ก็คือก็ใส่สูตรเหมือนกันครับ ชื่อก็คือเท่ากับ COUNT Countif เติม s ดับเบิลคลิกขึ้นไป ก็คำสั่งมันก็คือมันจะขึ้นบอกว่า criteria range 1กับ criteria 1ก็คือ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่1นะครับ criteria range 1คือเราต้องการให้มันอ่านจังหวัดนะครับ เราก็ไปเลือก ของตัวคอลัมน์ที่เป็นจังหวัดก่อน หลังจากนั้นคือใส่คอมมาแล้วก็ใส่เงื่อนไข criteria ก็คือให้มันอ่านโคราชนะครับ อันนี้เรียกว่าจบหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับจังหวัดคราวนี้เงื่อนไขหรือว่าคำสั่งที่2ก็คือเราจะให้มันไปอ่านโคราชที่เป็นอำเภอคอนบุรีเนี่ย เราก็ต้องไปใส่ criteria range ให้มันนะครับ criteria range มันก็คืออำเภอคอนบุรี เราก็ใส่คอมมา แล้วก็มาใส่อำเภอคอนบุรี คราวนี้ก็คือมันจะเป็นการนับว่าถ้าเกิดในคอลัมน์ B มีโคราชแล้วคอลัมน์ C ที่เป็นอำเภอคอนบุรีเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ช่วยนับให้หน่อย มันก็จะนับได้ทั้งหมดก็คือ1เดี๋ยวเราลองฟิลเตอร์เปรียบเทียบดูนะครับ ปึ๊บ โคราช แล้วที่เป็นคอนบุรีนะครับ อ่ะก็จะเท่ากับ 1 ก็จะตรงกันครับ ส่วน ก็พวกเกี่ยวกับปักธงชัยหรือว่าอำเภอเมืองอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นบางคนก็คือถ้าเราจะทำทั้งหมดเนี่ย ทุกตารางแล้วเราจะกดสูตรหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเสียเวลานะครับ เหมือนกับเราจะพอเราจะใช้ เซลล์ถัดไปเราก็ต้องเท่ากับ COUN COUNTIF เติม S อีกหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ต้องมาเลือกจังหวัด แล้วก็มาเลือกหนองคาย แล้วก็มาเลือก คอลัมน์ของอำเภอ แล้วก็มาเลือกอำเภอปักธงชัยอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับ ก็จะแนะนำเกี่ยวกับการทำการดึงไอตัว กรอบสีเขียวนี่นะครับ เพื่อที่จะให้มันมาอ่าน หนองคายจะไม่ให้อ่านคอนบุรีโดยที่ต้องไม่ขยับ แล้วต้องเพื่อทำการให้มันขยับด้วย ก็ให้เรา ต้องเข้าใจ เกี่ยวกับการล็อกสูตรนะครับ การล็อกสูตรก็คือมันจะมีเป็นด้านที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะเลือกเป็นเซลล์ ส่วนอันที่เป็นคอลัมน์เนี่ย ก็จะเป็นตัวภาษาอังกฤษ คราวนี้ให้เราสังเกตอยู่ที่ตอนที่เราใส่สูตรเข้าไปเนี่ยครับ มันจะบอกว่า B B F 2ก็คือ เป็นคอลัมน์ F เซลล์ที่ 2 แล้วก็ C C ก็คือคอลัมน์ C ทั้งหมด ส่วน G 1ก็คือคอลัมน์ G บวกเซลล์ที่ 1 ก็คือคอนบุรีนะครับ อันนี้เวลาเราจะ ไม่ต้องทำการพิมพ์สูตร ทุกเซลล์ทุกตารางให้มันอ่านทุกเงื่อนไขเนี่ย เราต้องทำการเข้าใจล็อกกับเกี่ยวกับตัวพวกนี้นะครับ ถ้าล็อกไม่ให้มันขยับเกี่ยวกับ ฟังก์ชันพวกสูตรพวกนี้พวกตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขเนี่ยก็คือจะใช้ F4 อย่างเดียวนะครับ ก็ดูตามที่ผมจะกดเข้าไป กดหนึ่งครั้งก็คือจะล็อกมันจะมีตัวรูปเป็นอะไรสัญลักษณ์ตัว F ที่เป็นเงินหรือเปล่า มันจะขึ้นมา ถ้าเกิดท่านมีขึ้นมาคือมันจะไม่ขยับ ถ้าเกิดมันไม่มีคือมันจะขยับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเนี่ยเราดึงไปทางขวานะครับ เซลล์ที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ พวกที่เป็นคอลัมน์เนี่ยมันจะขยับตามหมดเลย เดี๋ยวเราจะลองทดลองล็อกนะครับ ก็คือจะล็อก B B ก็คือคอลัมน์ B กับ C นี่นะครับ เราจะลองล็อก 2 ตัวนี้ก่อน ล็อกเสร็จปุ๊บกด Enter แล้วเราก็ทำการ ลากไป สังเกตว่ามันจะไม่ขยับนะครับ มันจะอยู่ในพื้นที่ของมัน อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ เกี่ยวกับไอตัว criteria range เนี่ย จะไม่ยากเท่าไหร่ criteria range ก็คือมันจะเป็นแค่ ภาษาอังกฤษอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดไปดูกลุ่มที่มันเป็น F2 G1 อย่างเงี้ยครับ บางเงื่อนไขเราต้องการให้ขยับไปทางตัวภาษาอังกฤษ แต่ตัวเลขไม่ให้ขยับกับอีกบางอย่างคือ ไม่อยากให้ตัวภาษาอังกฤษขยับ แต่ว่าอยากให้ตัวเลขขยับ ก็เหมือนกับเงื่อนไขนี้นะครับ ถ้าเป็น ไอ้ตรง เซลล์นี้นะครับก็คือเราต้องการให้เวลาเราดึงลงมาข้างล่างเนี่ย เราไม่อยากให้คอนบุรีขยับ แต่เราอยากให้โคราชขยับนะครับ เราก็ไปดูเงื่อนไข ถ้า F2 คือเราต้องการให้โคราชขยับใช่ไหมครับ เราก็จะล็อกแค่เฉพาะภาษาอังกฤษ เราจะไม่ล็อกตัวเลข ส่วนคอนบุรีเนี่ย เราต้องการ จะไม่ให้มันขยับลงมาข้างล่าง แต่ว่าเราต้องการให้มันขยับไปทางขวา เราก็ต้องล็อกเฉพาะตัวเลข เฉพาะเลขหนึ่ง หลังจากนั้นก็ enter นะครับ เราลองดึงดู สังเกตไหมครับ ก็แสดงว่าเกี่ยวกับอำเภอจังหวัดอุดรที่เป็นคอนบุรีเนี่ย ก็คือจะไม่มีเลย สังเกตดูว่าพอเราลากลงมาใช่ไหมครับ ก็ไอ้เส้นสีแดงนี่จะขยับตาม แต่กรอบสีเขียวนี่ไม่ขยับตาม ตอนนี้เราลองคุมอีกทีหนึ่งเราดึงไปทางขวานะครับ มันจะมีเงื่อนไขที่เป็นก็คือปักธงชัยจะขยับ ส่วนหนองคายจะไม่ขยับไปทางขวา มันก็จะดีพอเราดึงมาทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วเราก็คุมทีเดียวแล้วเราก็ลาก โดยเราไม่จำเป็นต้องใส่มานั่งพิมพ์สูตรทีละครั้งทีละครั้งนะครับ คราวนี้เงื่อนไขนี่ก็คือ การนับ2คอลัมน์เนี่ยของโคราชที่เป็นปักธงชัยที่เป็นคอนบุรีหรือว่าอุดรเป็นสีคิ้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะนับมาให้ ก็ยกตัวอย่างของไอ้ตัวโคราชที่เป็นสูงเนินนะครับ จะมี3หรือเปล่า ลองฟิลเตอร์ดูส่วนมากจะเห็นทำแบบนี้กันครับ เฮ้ยไม่ใช่ เป็นสูงเนิน เนี่ยครับ มันก็จะนับได้เป็น3ก็มันจะเหมาะตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามี Database เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราต้องการเพื่อที่จะ โชว์ขึ้นมาให้มันเป็นกราฟเนี่ย บางครั้งเราต้องมานั่งคีย์ manual เอาฟิลเตอร์แล้วก็คีย์ฟิลเตอร์กรองมาเท่าไหร่แล้วคีย์แต่ส่วนมากถ้าเราใช้สูตรตัวนี้มันจะดีแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปคุมนะครับเราก็ทำการพวก insert กราฟไม่ว่าจะเป็นกราฟเส้นกราฟแท่งก็ มันก็จะขึ้นโชว์ให้เราได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์ manual นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ฝากถึงสูตรตัว Countif นะครับเป็นกับ Countif เติม s